ได้แล้วได้แล้ว
ไม่
ได้แล้วได้แล้วอันนี้เป็นยำรวมมิตรนะ
ยำรวมมิตร
ยำรวมมิตรนะครับ
พี่โหม่งหยิบยังเนี่ย
หยิบไปแล้วฮะนี่ไงตะเกียบยางฮะนั่นเอง นะฮะไข่เจียวปูฮะนี่ข้าวต้มปลาเป็นปลาน้ำดอกไม้นะฮะ ร้อนๆเจ๊แมว
เขาสั่งไข่ทอด
รสชาติบางๆเป๊ะ
เรียกครับ
เขาบอกว่าไหนเจ๊แมวอยู่นะถึงได้กินเนี่ย พี่แมวสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผมนี่ไข่เจียวปูนะครับถ้าวันไหนไม่อยู่นะไม่ได้ทาน
หอมมากเลย
นี่ครับเราอยู่ที่นี่ฮะ30 กว่าปีครับ คนท้องถิ่น คนหัวหินรู้จักดีฮะนี่ละร้านเต็มเลยคนนั่นทั้งร้านมาสายคนนั่น รวมมิตรฮะรวมมิตรทะเล
ในนั้นจานกลางของตุ๊กอะ จานกลางไหม
ไม่ต้องไม่เป็นไรจ้ะสามารถ
สุกแถมซ่อมเด้อ
นี่ก็ได้พี่หมงขอบคุณค่ะ
รสโอ้โหจัดจ้านดีนะฮะอร่อย